สวัสดีครับพี่โจครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมอยู่กับพี่โจนะครับวันนี้เราจะแนะนำตัวกรรไกรตัดเหล็กนะครับตัวนี้สามารถที่จะ ตัดเหล็กแผ่นตัดเหล็กเส้นนะครับเป็นกรรไกรที่ เราภูมิใจนำเสนอเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะมาซื้อตัวสินค้าตัวไหนนะครับผมก็จะแนะนำกรรไกรตัวนี้นะฮะและหลายๆท่านก็จะติดไม้ติดมือกลับไปตลอดนะครับแล้วก็ ตัวเล็กๆเนี่ยเรามีให้เลือกเนี่ยตั้งแต่ขนาดตัวนี้6นิ้ว
ครับ
แล้วก็8นิ้วใหญ่สุดเนี่ยก็มี12นิ้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ นะครับผมจะให้พี่โจเนี่ยลองตัดเหล็กนะครับมีตัวแผ่นสังกะสีนะครับมีตัวนี้ก็หนาอยู่ที่3มิลตัวนั้น2มิลเนาะแล้วก็
ครับผม
ตัวสตัดเนี่ย ตัวนี้ขนาด3หุนกับ2หุนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่โจ ลองตัดให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอะไรนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัว ประคองนะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราจะตัดหนาตัดบางนะครับตัวนี้มันปรับได้นะหมุนได้ด้วยปรับได้แล้วก็มีตัวน็อตเนี่ยบังคับยึดนะครับเพื่อที่จะ ไม่กันเลื่อนนะครับหากท่านที่ สอบถามข้อมูลหากท่านที่สนใจหรือสอบถามข้อมูลก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 096-935-9907 นะครับสนใจสั่งซื้อนะครับก็ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับลงมาที่คอมเมนต์หรือส่งมาที่ inbox หากท่านที่อยากดูของจริงนะครับสามารถที่จะนำชิ้นงานนะครับมาลองตัดได้นะครับผมอยู่ที่กรุงเทพที่วงเวียนใหญ่แถวตลาดพลูนะครับเข้ามาคุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดนะครับเรามีสินค้ามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น สินค้างานเหล็กงานไม้งานอู่ซ่อมรถหรือว่าจะเป็น สินค้าที่เกี่ยวกับพวกงานก่อสร้างงานการเกษตรนะครับเข้ามาได้นะครับเอาชิ้นงานมานะครับ หรือ เครื่องมือบางอย่างท่านอาจจะใช้ไม่เป็น อย่างเช่นเครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่งนะครับใช้ไม่เป็นเข้ามาเลยนะครับเราสอนให้นะครับวันนี้ผมกับพี่โจนะครับนี่นะครับ ตามที่ ลูกค้านะครับ ร้องขอมาว่าอยากเห็นเราตัดให้ดูงานแข็งงานหนางานใหญ่นะครับวันนี้เราทำให้แล้วนะครับสนใจก็นี่นะครับสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรที่ให้ไว้ผมกับพี่โจต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณพี่โจมากวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ